วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า ผมกำลัง test เดี๋ยวปิด ปิด ปิดเครื่องอุ่น ปิดเครื่องอุ่น โอ้ กำลัง test อยู่ดีๆ เมื่อกี้นี่มี 4%แล้วก็กลายเป็น 0%แล้วนะครับ มันมี power limit 8.8 กิโลวัตต์ power limit ตอนนี้ผมกำลังลงดอย ไม่รู้ว่ารถมันจะดับไหมเนี่ยหาน่ากลัวมากเลยนะ จาก 4%เป็น 0%เราต้องเฮ้ย come on come on ต้องขึ้นดอย ขึ้นดอย อย่าตาย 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 shit ตอนนี้เราขับ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ซูเปอร์ไฮเวย์110 limit นะครับ แต่ว่ามันก็ยังปล่อยให้เราขับได้ เราใช้ 8 กิโลวัตต์ได้นะครับ มันก็ crawl เลยนิดหน่อยนะ โอ้โห น่ากลัวมากเลยเนี่ย จาก 4%ถึง 0%แบบปั๊บเลยอ่ะ โอ้โหคราวหน้านี่จะต้อง กับรถจีนเนี่ยนะ แบบไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ให้มันต่ำไปหรอก ให้มัน โอ้ย อ้า อ้า รถกำลังจะตายแล้ว รถกำลังตายแล้ว โอ้ โอ้ชิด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  สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าบ้านแล้วก็ข้างหลังนะครับ คือ BYD Atto 3 โอเค ตอนนี้เราจะ test ที่นอร์เวย์นะเป็นยังไงนะ เราได้ test ที่เมือง Thai นะครับ แล้วผมอยากจะรู้ว่าถ้าเรา test ที่นอร์เวย์เนี่ย มันจะใช้ไฟฟ้าน้อยเหมือนเมือง Thai ไหมหรือยังไงนะครับ ที่นี่มันจะเย็นกว่านิดหน่อยนะ แล้วก็อีกอย่างนะ ตอนเรา test ที่เมือง Thai อ่ะ มันเป็นยางแบทแมนนะ อันนี้เป็น Continental แล้วก็ที่เมือง Thai เป็น 245ไอ้215 อันนี้เป็น 235 มันจะบานกว่านิดหน่อยนะครับ นอกจากนั้นนี่รถมันก็เหมือนที่เมือง Thai นอกจากว่าพวงมาลัยมันอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เนี่ยสเปคอะไรก็เหมือนกันเลยแบตเตอรี่ก็ 60 กิโลวัตต์ hour นะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเช็คดูข้างในนะครับ เป็นยังไงนะ แล้วตอนนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทรถนะครับ เพราะว่าผมยังไม่อยากจะใช้ไฟนะครับเนี่ย เราตอนนี้นะเรามี car scan ที่มัน work นะครับ เราก็ใช้ OBD แล้วก็ใช้ car scanner นะ มันก็โชว์ว่าเป็น 100%แบตเตอรี่ โวลต์ แอมป์เนี่ยมันยังไม่ดึงกระแสนะครับ อันนี้เป็น cell voltage ที่มันต่ำสุด แล้วก็มี 12 โวลต์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอุณหภูมิของแบตเตอรี่ ใช่ตอนเมื่อวันนี่มันเป็นประมาณ 25 องศา ตอนนี้มันลดลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีdischarge power limit แล้วก็ charging power limit มีข้อมูลแค่นี้นะที่มันน่าสนใจนะครับ โอเค plan นี่นะคือตอนนี้เราจะขับไปสักพักหนึ่งก่อน เราจะวัดแบตเตอรี่ว่ามันใหญ่แค่ไหน แล้วก็เช็คดูว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนครับ โอเค เราต้องขับนะครับ แล้วก็ที่เมือง Thai นะครับ แบตเตอรี่เหมือนกันนะ 60 กิโลวัตต์ hour ถ้าเราชาร์จรถถึง 100%นะครับ มันจะโชว์ 500 ไม่ใช่ 480 กิโลเมตร ที่นอร์เวย์นะหรือว่าที่ยุโรปนะครับมันจะโชว์ 420 กิโลเมตร เพราะว่าของเมืองไทยมันเป็นมันคงจะเป็นใกล้ๆ NEDC หรือว่าอันนั้นนะของจีนนั่นนะอะไรไม่จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าที่นอร์เวย์เขาจะใช้ WLTP มันก็จะเป็น 420 และอันนี้มันไม่ใช่เป็น GOM นะครับ มันจะไม่เปลี่ยน ถึงแม้ว่าเราใช้ไฟฟ้าเยอะหรือว่าน้อยมันก็จะอยู่เท่าเดิมทุกครั้งเหมือนเทสลานะครับ โอเค ตอนนี้เราจะขับไป ซูเปอร์ไฮเวย์นะ เรามาถึงกอนดมวนนะครับ แล้วก็ เนี่ยตอนนี้นะเราจะต้อง เช็คดูนะว่ารถมันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน ตอนเราดับรถเดี๋ยวเราจะขับไปอีกสักพักหนึ่งนะก็จะนับดูว่ามันเป็นกี่กิโลวัตต์เอาแต่ว่าผมเพิ่งจะเจอนะนี่นะใน Car Scanner ใช่ที่จริงน่าจะเช็คตั้งแต่แรกแล้วมันนับด้วยว่า รวมแล้วอ่ะมันได้ discharge กี่กิโลวัตต์ hour แล้วก็ได้ชาร์จกี่กิโลวัตต์ hour แล้วก็จะใช้ข้อมูลนี้นะกัน แล้วก็นับแล้วก็เช็คดูว่ามันถูกต้องไหม เพราะว่าบางที่นะบางคันนะกับ Car Scanner นะมันโชว์แปลกๆหน่อย ก็จะเช็คตัวนี้แล้วก็เช็คว่ารถมัน report อะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องขับไปอีกนิดหน่อยนะเราจะต้องใช่เราจะต้องผ่านที่เขากำลังซ่อมถนนอะไรนิดหน่อยกว่าเราจะเริ่ม test 90 กับ 120 ได้นะครับ Okay, let's check the weight. Front axle, 1000. Zoop, oops. Oh, shit. A bit more. 1860, 1880. All right. Slightly heavier than the Thai version. เรามาถึง Circle K Ionity Dal นะครับ แล้วก็วันนี้นะเราจะไม่ขับ loop ธรรมดานะ เพราะว่า ทางเหนือเนี่ยนะเขากำลังซ่อมถนนแล้วมันต้องขับช้านะ เพราะฉะนั้นนะเราจะขับจากดอลเนี่ยนะขึ้นไปทางเหนือไปถึงมินเนสุนแล้วก็กลับมาทางใต้นี่หน่อยแล้วก็เลยไปนี่หน่อย มันจะเป็น loop อย่างนี้นะครับ ตอนเราจะ test 90 กับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ <laughs> อีกอย่างนะที่นอร์เวย์เนี่ยนะเราจะต้องเปิด มันไม่รู้ว่าอุณหภูมิมันก็มันcalibration tuning ของแอร์มันแปลกๆนะ ถ้าเป็นรถคันอื่นนะครับ ถ้าเราเปิดประมาณ 21 ถ้าเป็นเทสลาหรือว่ารถเกาหลีก็ได้ 21 องศามันจะพอดีนะ ที่นี่อ่ะเพราะข้างนอกมันก็เย็นๆหน่อย 14 องศา แต่ว่ากับคันนี้นะมันจะต้องเป็น 26 อาจจะเป็น 27 นะครับนะ เนี่ยให้ดูนะ ถ้าเราเปิด นี่มันจะเป็นสีแดง ถ้าเราเพิ่ม แล้วก็ถ้าเรา ลดลงนะให้มันเย็นลงมันก็จะกลายเป็น สีฟ้า เราก็เห็นนะนี่คันไหนอ่ะ เบนซ์หรือว่ายังไงเนี่ย โอเค แล้วก็อีกอย่างนะ ผมก็เช็คดูนะว่ารถคันนี้มันนับระยะทางผิดแค่ไหนนะ ตาม Google แล้วที่เราขับ loop เนี่ยนะ จนถึงที่นี่นะ มันน่าจะเป็น 112 กิโลเมตร แล้วมันเป็น 110.6 แปลว่ารถคันนี้มันนับน้อยไป 1%เราก็จะเอานี่ correct นะครับ แล้วก็มันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน เดี๋ยวเราจะต่อไปเราจะนับอันนี้แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะต้องกับคันนี้มันแปลกๆนะ รถจีนนะกับหลายคันนะคือถ้าเข้าไปในนี้นะ New Energy มันจะมีกราฟ แต่ว่าอันนี้มันเฉลี่ยที่มันผ่านมา 50 กิโลเมตรนะครับ ไม่ใช่ตั้งแต่เราขับ ไม่ใช่แบบ 110.6 กิโลเมตรนะครับ เหมือนรถคันอื่นมันจะมี trip meter แล้วก็อันนี้มันอาจจะเป็น190 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร จากโรงงานมั้งตั้งแต่รถมันใหม่นะครับ และอันนี้มันก็โชว์แค่ว่าเราขับนานแค่ไหน แล้วก็ความเร็วเยอะแค่ไหน ก็ <laughs> เราจะต้องตอนเราดับรถเนี่ย มันจะโชว์ว่าเราใช้กี่กิโลวัตต์เอานะ มันแปลกๆนะแล้วก็เดี๋ยวว่าเราจะลองเช็คอันนี้นะ Right, stop, wait for it, wait for it. อ๋อ 24.9 kilowatt hour. โอเค เริ่ม test นะครับ ข้างนอกนี่ 13 องศาเย็นนะ แล้วก็เราก็ต้องขับ 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง ถ้าเราจะเพิ่มความเร็วแค่ 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในทริปใน cruise control นะครับ เราก็ต้องขับให้มันเป็น 93 แล้วก็ set cruise control มันก็จะเป็น 93 นะครับ ยุ่งยากหน่อยนะเราจะให้ดูนะว่าคันนี้นะ ถ้าเราไม่จับพวงมาลัยนะ เสียงมันน่ารำคาญที่สุดเลยนะ <laughs> ผมเคย test หลายคันนี่ คันนี้นี่โอ้สุดยอดเลยนะ มันโคตรแบบอยากจะตีจออะไรมันก็ไม่ต่างหรอกมันไม่ใช่เสียงมันไม่น่าจากจอ หรือว่าไม่รู้ว่ามาจากจอไหม <laughs> มันปิดไม่ได้อ่ะโอ้โอเคว่าเดี๋ยวเราก็จะขับไปสักพักหนึ่งใช่ดูนะบูมไฟนี่นะโอ้สุดยอดเลยไฟโคตรดีแล้วนะครับอ่ะเพราะว่าเรามี LED bar นะครับ linear laser LED bar <laughs> ถ้าไม่มีนี่มันจะไม่ค่อยแรงขนาดนี้นะ แต่ว่าก็ถ้าคุณซื้อรถจีน ไฟไม่ค่อยดีก็ซื้อ LED bar มันจะได้ไม่เป็นไรแล้วนะครับ มันจะได้ดีสุดสุดสุดยอดเลย โอเค โอเค ต้องปิด ต้องปิด อ่ะ ปิด กลายเป็นมืดตุ๊บเลย <laughs> โอเค ตอนนี้เราจะ test สเตอริโอนะ ผมไม่ได้ test สเตอริโอตอนอยู่ที่เมือง Thai นะครับ Test นี้ก่อน โอเค อันนี้มันเราต้องหักคะแนนนะเพราะตอนเราจะ browse ในนี้นะ มันโชว์ folder ไม่ได้ เรามี test music folder นะมันเปิดไม่ได้ เราต้อง browse ใน list ใหญ่ แล้วก็ผมก็ save ใน favorite นะครับ แต่ว่าถ้าเราฟังตอนนี้นะ ผมว่ามันไม่มีเบสนะครับ deep bass ไม่มีเลยนะ ต่ำกว่า1 Hz นี่ไม่มีเลย flat แล้วผมก็ใช้ EQ flat ทุกอย่างไม่เปิด loudness เลยนะครับ อันนี้มันคงไม่มี subwoofer นะมัน ผิดหวังนะครับ ลองอันนี้นะลอง kick off นี้เดี๋ยว skip นิดหน่อยนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ โอเค มันก็มี detail นิดหน่อย แต่ว่ารู้สึกว่ามัน detail มันไม่ค่อยชัด มันก็ฟังสบายดีนะครับ นอกจากว่ามันไม่มีเบสเลย <laughs> โอเค test นี้นะครับ อันนี้เราจะ test ดูว่ามันมีอะไรสั่นไหมถ้าเราเปิดโดยเฉพาะเพลงนี้นะ บางคันมันจะสั่นที่ประตูหรือว่ามีคันไหนนี่มันสั่นข้างหลังนะครับ โอเค test ดูโอ้โอเค ก็ดี ไม่ได้สั่นนะครับ โอเคอันนั้นก็ใช้ได้นะครับ ไม่สั่นนะ โอเค อัน test เพลงสุดท้ายคันเอ้ยเพลงนี้อ่ะมันก็น่าจะมีเบสนะ ปกตินะ ถ้าเป็นคันอื่น <laughs> Oh yeah, this song has some nice deep bass. And it sounds like this car can actually reproduce the bass. Oh man. Oh man. This is right down my alley. Chinese car, great sound system, luxury premium electro auto. Oh. <laughs> อันนี้ไม่มีเบสเลย เบส flat แล้วก็แต่อย่างนะ ถ้าเราเปิดดังอ่ะ มันจะมี clipping แล้วก็ distortion ไหม harmonic distortion ไหมอย่างอื่นนะ โอเค อย่างน้อยมันก็ไม่มี แต่ว่ามันเปิดไม่ค่อยดังเพราะคงเป็นเพราะว่า amplifier กับ speaker มันไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่าก็โอเค อย่างน้อยก็ไม่มี distortion ไม่มี clipping ก็ถ้าจะให้คะแนนเนี่ยผมว่าสเตอริโอนี่อาจจะเป็น 4 มั้งหรือว่าเข้มงวดไป 4 ถึง 5 แค่นั้นอ่ะ ก็ใช้ได้แต่ว่าไม่ได้แบบว้าว ก็ส่วนใหญ่รถจีนมันก็เป็นอย่างนี้นะ ที่นอร์เวย์มันจะมีบริษัทชื่อ Bass Brothers เขาจะทำจูนแบบ amplifier หรือว่าอย่างอื่นนะครับลำโพงด้วยอ่ะอัปเกรดให้มันดีขึ้นตอนผม test Hongqi ตอนแรกนะ Hongqi EHS 9มันก็เหมือนกันมันก็เสียงไม่ดีเลย แต่ว่า Bass Brothers เขาก็ทำ upgrade package แล้วมันก็กลายเป็นดีขึ้นตั้งเยอะแล้วนะ แค่เปลี่ยน amplifier ใช้ลำโพงเหมือนกันนะ มันก็ดีขึ้นตั้งเยอะ กับคันนี้ผมรู้สึกว่าถ้าคุณชอบฟังเพลง น่าจะอัปเกรดอะไรอย่างหนึ่งนะแบบนี้มันเบสนั่นนะใช่เบส โอเค เราวิ่งไปได้ 57 ที่นี่มันจะต้องเป็น 57.6 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตามนี้นะเราใช้ 10 กิโลวัตต์ hour ก็แปลว่ามันจะเป็นประมาณ 174 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรนะอู้สูงกว่าเมืองไทยตั้งเยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องstop รถก่อนเราจะได้ดูว่ามันเป็นเท่าไหร่ มันเป็น 10 หรือว่า 10 จุดเท่าไหร่นะครับ อ๋อ 9.8 อ๋อ โอเคฮะตอนนี้ตอนเราขับเร็วนะครับ มันเอ้ยแล้วผมจำไม่ได้เป็นยังไงที่เมืองไทยนะ แต่ว่าตอนเราคิดว่าตอนถ้าเราขับเร็วกว่า 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับAuto steer มันไม่ work นะ <laughs> เออโอเค ก็ไม่เป็นไรมั้งแต่ก็ต้องรีบ test ให้มันจบไปเนี่ยเออแต่ว่าเนี่ยตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะครับ แล้วก็บูมโอ้โห ไฟโคตรดี ถ้าเราล็อก exposure แบบนี้นะ แล้วก็ปิด เนี่ย จะเห็นว่ามันมืดที่จริงมันต่างกันเยอะมากแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้คาเมรามันปรับแสงเองมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> ไฟนี่เนี่ยโคตรดีเลยนะ เนี่ยอู้ linear laser หรือว่าไม่รู้ว่า elite ว่ามันเป็น laser ครับ ชื่อ laser นะครับ linear laser โอ้ผมเคยมีนะตอนเมื่อก่อนตอนมี Model 3มันอ่ะมันดีมากเลย เออผมกำลัง test เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดปิดเครื่องอุ่นปิดเครื่องอุ่น โอ้เอ่มกำลัง test อยู่ดีๆ เมื่อกี้นี่มี 4%แล้วก็กลายเป็น 0%แล้วนะครับ มันมี power limit 8.8 กิโลวัตต์ power limit ตอนนี้ผมกำลังลงดอย ไม่รู้ว่ารถมันจะดับไหมเนี่ย หา น่ากลัวมากเลยนะ จาก 4%เป็น 0%เราต้องเฮ้ย come on come on ต้องขึ้นดอย ขึ้นดอย อย่าตาย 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 shit ตอนนี้เราขับ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ซูเปอร์ไฮเวย์110 limit นะครับ แต่ว่ามันก็ยังปล่อยให้เราขับได้ เราใช้ 8 กิโลวัตต์ได้นะครับ มันก็ crawl เลยนิดหน่อยนะโอ้โห น่ากลัวมากเลยเนี่ย จาก 4%ถึง 0%แบบปั๊บเลยอ่ะ โอ้โหคราวหน้านี่จะต้องกับรถจีนเนี่ยนะ แบบไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ให้มันต่ำไปหรอก ให้มัน โอ้ยอ้าอ้ารถกำลังจะตายแล้ว รถกำลังตายแล้ว โอ้ โอ้ชิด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 โอเค <laughs> รถมันหยุดที่นี่นะครับ ไปถึง Ionity พอดีเลย โอ้โห น่ากลัวมากเลยเนี่ย เออ โอเค เริ่มชาร์จแต่ว่าเดี๋ยวต้องเช็คข้อมูลก่อน 23 กิโลวัตต์ hour ฮะ มันไม่ตรงกับCarScan นะ อ๋อ ผมลอง restart นะครับ เมื่อกี้มันก็ดับนะ มัน กลายเป็น park อัตโนมัติแล้วนะ เพราะมันไม่ขับ แต่ว่าถ้าเรา start อีกทีหนึ่ง เราก็สามารถที่จะขยับรถได้ นิดหน่อยนะครับ เนี่ย โอเค ก็รู้ว่าคราวหน้า แต่ว่าไม่รู้นะมันกี่ครั้งนะเนี่ย e-tron นี่มันก็ยอมให้เรา start เอา สามครั้ง นั่นมันก็จะหยุด สุดท้ายนะ อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าก็ <laughs> ขยับไปได้นิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะชาร์จแล้วมันเริ่มดึกนะครับ โอเค เราชาร์จเร็วแค่ไหนเนี่ย โอ้79 กิโลวัตต์ <laughs> Ionity นี่สุดยอดแล้วนะครับ 80 กิโลวัตต์อู้ โอเค เรามาถึงบ้านนะครับ แล้วก็คราวนี้นะผมก็ได้ test ดูนะว่ามันเร่งเร็วแค่ไหน แล้วก็มันเก็บเสียงได้ดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าโอเค เราจะดูก่อนนะว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนนะครับถ้าเทียบกับเมืองไทยอ่ะตอนมันอากาศดีที่เมืองไทยนะครับเชียงใหม่ฮะมันก็ใช้ไฟฟ้าน้อย แล้วก็มันตอนนั้นอ่ะเราใช้Batman Tires นะ แล้วมันก็บางกว่าที่เราใช้ที่นอร์เวย์นะครับ อันนี้มันก็ทำให้มันใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้น แล้วก็ตอนอุณหภูมิมันตกหน่อย14 องศาหรือ 13 องศานะครับ มันก็ทำให้มันใช้ไฟฟ้าเยอะกว่าที่เมืองไทยนะครับ แต่ว่า ผมว่ามันมีอะไรที่มันแปลกนะก็คือที่เมืองไทยผมได้คำนวณว่ามันจะมี 59.6 กิโลวัตต์เอาแต่ที่นอร์เวย์เราได้แค่ 57.7 นะครับ มันคงจะเป็นเพราะว่าที่นอร์เวย์ ที่เมืองไทยผมก็จะขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดนะครับ แต่ว่าที่นี่อ่ะตอนเรา test นะมันมีหลาย test cycle แล้วก็มี test cycle ที่ผมขับประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งนานนะครับ อันนี้ตอน load มันสูงขึ้นนะครับ มันทำให้ C rating สูงขึ้น แล้วก็มันจะมี heat loss เยอะขึ้นนะครับ ผมก็เห็นนะใน Car Scan นะว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่ มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ตอนเราขับ 90 นะครับ มันจะอยู่ที่เดิมนะครับ แต่ว่าตอนเราขับ 120 นะครับ มันจะเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับ อันนี้มันก็ทำให้มันใช้ไฟฟ้าที่มันมี loss เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าอีกสาเหตุหนึ่งคือตอนเรา test ที่เมืองไทยอ่ะผมจำไม่ได้แล้วนะที่ตากผมขับจนถึงประมาณ 7 หรือว่า 8%นะครับ แต่ว่า คราวนี้อ่ะเราขับจนถึงผมตั้งใจจะขับจนถึงสัก 2-3%แล้วมันกลายเป็น jump จาก 4%ถึง 0 กระทันหันนะครับ แปลว่าที่เราคำนวณตอนนั้นนะที่เมืองไทยมันคงไม่ถูกต้องนะ มันอาจจะเป็น ไม่รู้นะ อาจจะเป็นสัก 58 กิโลวัตต์มันก็ใกล้ที่เรา test วันนี้นะครับ แต่ว่าถ้า test ถ้าเราเทียบกับ Model Y นะ โอเค อันนี้เป็นที่นอร์เวย์นะ ผมจำไม่ได้ที่เมืองไทย ที่เมืองไทยมันก็ใช้ไฟฟ้าน้อยมากนะครับ แต่ Model Y นะครับ รถใหญ่กว่า แต่ว่าใช้ไฟฟ้าน้อยกว่านะครับ Tesla เนี่ยนะมันดีมากเลยนะครับแต่ว่ามันก็แพงกว่าที่เมืองไทย ใช่ที่เมืองไทยมันแพงกว่า โอเค ตอนเราพูดถึง เรื่องมันจะเป็น 7.3 วินาที ตามสเปคก็ 7.3 วินาทีเหมือนกันนะครับ ผมก็ใช้ Sport Mode ผมว่ามันก็โอเค มันไม่ได้ สำหรับสมัยนี้นะ ผมได้ test รถที่มันเร็วกว่านี้นะครับ ใช่ Model Y มันก็ จำไม่ได้มันเร็วแค่ไหนเนี่ยต้องเช็ค list อีกที แต่ว่าผมว่ามันก็โอเค มันไม่ได้ช้าไปนะ แต่ว่าถ้าพูดจริงๆนะ สมัยนี้ผมก็ได้ test รถไฟฟ้าที่มันเร็วกว่านี้ ผมชอบที่มันเป็นประมาณ3-4 วินาทีนะครับ ผมชอบ performance car นะ7วินาทีก็ถือว่ามันช้าหน่อยสำหรับผมนะ แต่ว่าสำหรับคน ธรรมดาที่มีครอบครัว 7 วินาทีนี่มันก็โอเคนะครับ แล้วก็พูดถึงเก็บเสียงนะตอนแรกผมก็มีความรู้สึกว่ามันรู้สึกมันเสียงดัง แต่ว่าผมเพิ่งจะ test EQS และ EQS มันเก็บเสียงดีมากนะครับ มันเงียบมากนะ เพราะฉะนั้นอ่ะใช่ก็รู้สึกมันผิดนิดหน่อยว่ามันยังไงดีที่มันความรู้สึกมันอาจจะไม่ได้ตรงกับที่มันเป็นความจริงนะครับ แต่ว่าเพราะฉะนั้นผมก็ใช้ นั่นนะมันเป็น meter นะตอนเรา test ที่หนึ่ง ที่เดิมทุกครั้งแล้วก็ใช้ meter test ดูแล้วมันก็สรุปแล้วมันก็เก็บเสียงได้ดีนะพอๆกับ Model Y ล่าสุดนะครับ ผมก็ยังประทับใจตอน test Model Y Rear Wheel Drive นั่นแหละว่ามันเก็บเสียงดีนะ คันนี้มันก็เก็บเสียงได้ดีนะครับขนาดเป็นที่นอร์เวย์ที่ถนนไม่ค่อย smooth นะ ตอนนี้คุณก็ได้เห็นแล้วว่าโอเค Atto 3นะครับ มันก็ดีหลายอย่างนะ แต่ว่าที่ผมกังวลนั่นคือ แบตเตอรี่เนี่ย ตอนเราขับใกล้ถึงศูนย์นะมันไม่น่าจะ jump จาก 4%ถึง 0%กระทันหัน มันจะทำให้บางคน หลายคนเขาก็จะเสี่ยงใช่ไหมหรือว่าเขาก็อาจจะใช้จนถึงศูนย์แล้วก็กลายเป็นแบตเตอรี่มันอาจจะแบบหมดเร็วไป แล้วก็คุณก็อาจจะติดข้างทาง แต่ว่าแล้วก็บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเรากด start แล้วก็ขับไปได้อีกนิดหน่อยได้นะครับอันนี้ผมว่า BYD เขาน่าจะเปลี่ยนซอฟต์แวร์ทำให้มันดีขึ้น calibrate ที่มันใกล้ๆศูนย์ให้มันไม่เป็นอย่างนี้ให้เราไม่ได้เซอร์ไพรส์อย่างนี้นะครับ นอกจากนั้นผมก็ว่ามันก็โอเค ถ้าเราเทียบกับราคานะ ใช่ที่เมืองไทยอ่ะที่นอร์เวย์นี่ผมก็คงไม่แนะนำซื้อคันนี้เพราะว่า Model Y มันดีกว่าตั้งหลายอย่าง แล้วก็ราคาพอๆกัน แต่ว่าที่เมืองไทยมันเป็นคนละเรื่องที่เมืองไทยนี่อันนี้ราคาสัก 1.2 ล้าน แล้วก็ Model Y นั่นมันตั้ง 2 ล้านนะครับ ก็เพราะฉะนั้นผมก็ยังว่ามันดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าใช่ตอนขับคราวนี้นะครับ ผมดูมิเตอร์ดู power meter ว่าตอนเราใช้ cruise control กับ auto steer มันรู้สึกมัน smooth กว่าที่เมืองไทยนะครับ เขาอาจจะทำให้มันดีขึ้น มันไม่ขับเหมือนคนเอเชียที่มันจะแบบว่าเร่งปล่อย เร่งปล่อยเหมือนลงรถจีนนะครับนั่นแหละแล้วก็ BYD คันอื่นก็เป็นอย่างนั้นนะเร่งปล่อยอันนี้นี่มันก็ smooth กว่าเดิม เดี๋ยวเราจะ test 1,000 กิโลเมตรแล้วก็อาจจะดูว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับ <laughs> ตอนเราขับเร็ว โอเค นั่นก็จะเป็นแค่นั้นนะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ